วิธีปรับ mindset ต้านโรค มีงานวิจัยหนึ่งนะคะที่วิจัยกับคนไข้หลังจากการผ่าตัดโรคหัวใจนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกพอผ่าตัดหัวใจออกมาแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้เข้าไปฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ แล้วก็บอกกับคนไข้ว่าอีกไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะ อาการปวดเนี่ยก็จะหายเลยค่ะ ส่วนอีกคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งหมอไม่ได้เข้าไปฉีดยาแก้ปวดแต่อย่างใด แต่หมอเนี่ยให้ยาแก้ปวดทางสายน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าอีกชั่วโมงหนึ่งจะหายปวด ปรากฏว่าพอ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ คนไข้กลุ่มแรกเนี่ยอาการหายปวดเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ชมคุณหมอใหญ่เลยว่าคุณหมอเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้เก่งอย่างนั้น ส่วนคนไข้ในกลุ่มที่2นะคะกลับมีการบ่นต่อว่าคุณหมอค่ะว่าทำไมอาการปวดไม่หายเลยเนี่ยยังปวดอยู่เลยได้เห็นอะไรไหมคะ ทั้งๆที่คนไข้ทั้งสองกลุ่มนะคะ ได้ยาแก้ปวดตัวเดียวกัน ปริมาณเท่ากันเหมือนกัน แต่อาการปวดนั้นเนี่ยต่างกันค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ เวลาเราป่วยนะคะ เป็นโรคอะไรต่างๆนะคะ มันอยู่ที่ mindset ของเราค่ะ ซึ่งถ้าเป็นโรคที่เราสามารถหายได้นะ อย่างเช่นโรคหวัดเล็กหวัดใหญ่หวัดนกหรือแม้กระทั่งโควิด-19 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มียาผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อโรคนี้เป็นแล้วสามารถหายได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ ทานยาตามหมอสั่งไหมพักผ่อนเพียงพอไหมนะคะ แล้วโรคนี้ก็หายไป แต่บางโรคนะคะซึ่งไม่หายจากเราถ้าเราเป็นแล้วนะคะ อย่างเช่นโรคกระดูกหรือโรคกระดูกสันหลังนะคะ รวมถึงโรคกระดูกคอเสื่อมนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็เป็นแล้วนะคะ แต่บางคนเนี่ยยังไม่มีอาการออกมานะคะ ก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มดูแลตัวเองก่อนที่อาการจะปรากฏเลยค่ะ เพราะว่าโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะ เป็นแล้วก็จะไม่มีทางหายนะคะ เขาจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ ที่ไม่ให้อาการของโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมากำเริบแล้วก็กระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามยามิจอยได้ที่ 4 ช่องทางเลยนะคะ มี TikTok IG YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ ชื่อยามิจอย Story ค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ